อีมาอีมาเตระพี่ มาเลย เดี๋ยวพี่ นะจ๊ะว่าพี่โอชูเฮีย จ้าพี่เดียวชู มา มามาน้อยมาจ้ะละ
เออเนี่ยนะจับปุริยาเว้ย
อืม
เนี่ยจะชิรู้ว่าโอ้ยเสียบาท มามาเอาในที่ไหนสิเสียงแล้ว
อืม
นะจับสิว่า เนี่ยว่ามาเอาในที่บ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงได้โอ้โหปะล่ะ ฮะ เดี๋ยวจะคว้าเนี่ยเอาไว้พูมาพูกันจะได้ ทำไง
มา
คว้าเนี่ยมาพูกันจะได้ อ่า อืม
มาเดี๋ยวนี้ยีรักคืออะไรเอาจี
เดี๋ยวมีเครื่องไม่ได้แต่เดี๋ยวนักควาตวันไหนกินละหาม
อืม
นะ
จำไม่ได้กินนะไม่ได้ได้เว้ยดี อ่าแต่
เอาไว้ปะเอาไว้ปะตัวตัดสินพาอะไรวะกะ นอนเตียนตีนอนตีกว่าเดี๋ยวมีเครื่องไม่ได้หาหรือปุ้ย หัวตัดสินตี
ว่าทำไมน่ะที่ว่านะ
ก็แม่ได้ เอ๊ะมันเดินไปปะเอ้แกเป็นเลยทอดสเกเลยสเก เลยสเกแล้วไปไป
อืม มาที่นอนนี่ก็ เราไปที่ไหน
กว่าจะเล่นปะพนกับบ้าทอดโจเดมาเลมาเล่เดมา เอาไว้โอ้แต่ก็อะไร เดี๋ยวบ้าแต่งเลยมือกันไม่อะคนเนี่ย บ้าให้เดือมือแก้ขายให้อยากเกี่ยวว่าคนเลยแต่บ้าแต่บ้าได้เจ้ แต่เลยแต่เมียแต่มันไม่ได้เจ้ สี่ชั่วโมงตั้งยอๆใหญ่ไม่ตีมีตามมา เรายังไม่ได้เซ็นใบหย่าป้าก็รู้อยู่ มันค้างอยู่ในใจ ฮะ แล้วใครละเว้ยเตียวเดือกเตียวละโพยเราเดือเว็บล้อเว็บเฟบล็อกเว็บเฟ အခုလာဘလဲဘဘလော့ဖဲနေတဲ့ဘာသာတဲလာဖိုးရဟထော
ว่าจะแต่
พวกเราโทรไปพวกเราโทรไปเขาก็บอกไม่ว่าอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแล้วเอาไว้เอาไว้บล็อกบล็อกยามามีละဘာသာတဲလာဖိုးရဟရဟထောလဲဘနေရလို့စေ
ก็เจอ ไอ้ผู้ละโอ้ยเขาพูดพูด
เอากู กูยังไม่ลุกเดี๋ยว ไม่เอา ดูดูมา แต่ถือรักกูที่
อืม
နဘလောရ
ดิจัง
ผมหน่อย
เออผมน่ะเออหนูก็ แต่หาว่าลูกตะปอกเนี่ยผมน่ะน้องเพื่อนว่ะ
โอ้ยที่ไอ้นอรกล้อม
เออ
อรกล้อม
นี่ดิเจนี่ผมไม่ เออนั่นหรอ เนี่ยน่ากลัวหาลูก
เอ้าไปวางใส่เฉยเลย
ว่านะหัว เอ้ยน่าถอยมูไม่เลยฮะ เอ้ย
เดิน นโฟนโฟ
รักรักรักนี่เออรักแต่มัน
นโฟแรนตื้อมาไว้อีเมลเลย
เราจะได้ทันเลยเลย
ตื้อมาไว้อีเมลเลย
ฮะ
ตื้อมาไว้อีเมลเลย
เออหมอจะแรก ผมน่ะพอไปถ่ายเดียวผมน่ะ
เฮ้อ
ฮะ
เฮ้อ
ผมน่ะ
เจ็บพอดีบ้า
ไปเท่าไหร่นั่น
มันติดความมันแข็งได้ปะ เออมันจะน่าคือเออ อะไรดีมันเลย นี่น่ะเดี๋ยวถ้าเสียมุมพอมาแล้วฮะ ถ้าเสียมุมพอยี่แต่เมื่อผมน่ะ
โมเตระ
เออโอ้ได้เลยแล้วก็จะเค้กลันไป มาเลยผมน่ะมันเลยมาเจอไปตั้งมาเนี่ย
มาเจอมาเลยนบ้าตาเตระนโฟเน่เนี่ยเข้าไปไหน
บ้ามาตั้งมาบ๊ายบาย
ฮะ
ฟ้ามาตั้งมาไม่บ้า
ปะปะกลอนนี่
ฮะ ไม่บ้าเจ๊บ้า
อามา มามันได้เลยเนี่ย
โมโมเทเกมิยา โมเกม
ผมมันหนอมูกีคือว่ามูบ้ามาตั้งมาตัวดุญามูตั้งมาอูอา
ฮะเก
มึงน่ะเป็นน้ำมูเย่
เอ๊ะ
เป็นน้ำเย่
ติญาบา
บ้านแหละอะไรเป็นน้ำมูบ้านแหละเน่มูมูบ้า
อะโม
เน่มูมูเลยยะ ฮะเน่มูมูเลยยะ
เออ
เน่มูมูเดียมั้ยจ้ะ
เออ
ฮะ
เออ
เอ๊ะเน่เป็นน้ำมูเย่
เออ
เน่เป็นน้ำมูเย่
เออ
<laughs> แต่นั่นคือแต่แล้วนี่นั่นเลย ผมน่ะหนูเลยสับละเนี่ยหนูเลยสับละเนี่ยฮะเกเสเฮทัเสมุมุคุยเด้อ
ให้ท่านนะบ้า
เดี๋ยวมุมุเซลาฮินะทอวินี่เด้
เดเดนะจาว่าနဘလောမ မီလာပက
มุมุเซลาฮินะทอวินี่เด้
ဟမ်จาနမောနေနဘလောမမီလဲ
นมนว่าไม่เลย
တဲနကတဲရလာပဲဆောခုနာပဲဆောဆက်ဖို့နဘလောပါခဲဘာလက်တိတော်လပွား
เราจะจับพันไง
มุมุเซลานี่นะคนเนี่ยกว่าตุกว่ากาโตเลยเฮทัเสมุมุคุยมุเตนะนะมุเบอ
နနဖျဲဝဲ email မတာ Facebook မတာနမဝဲဒဲလေနခေတရလဲမရလဲဟာ
แบบ
တဲ့
ဒါဖြစ်ဝိတဲ့နေစီတဲ့ကလာပေါ်တမီဟောနေစီနေကတဲ့ဒါဖုစကာအိုဒါမထဆလဖနောဂီနေမ မေတေ တာတဲ့ဖလဖနောဂီနေကလော
ဒီလို ဒီလိုနဖိုးမသူ့ပွေကဒါတော့
ปะ
ဒီလိုနဖိုးမမသူ့ပွေကဒါနာဘာစညာ လာတဲ့ ကတဲ့ရ
อีโม อีอนา
နော်
อะไร
ပါတော့တာထားဦးဘယ်
อันนี้ลงเพื่อนเลยผมมันเนาะลงเพื่อนเลย
อสุกะ
โอ้แต่กันละเออ ผมมันน่ะแฮวดิมุมัว
เออ
ฮะ
เออ
เออเออแต่ละเออแต่ละมุมัวตั้งมาเมสซี่เกี่ยวมุก่อนนะแฮวดิมุมัวนะ
เออ
น้องดินะปามุงอ่ะ
บ้า ป้าป้าตัวยา
คุณนะ
เออ
แต่
ตา
ในปานนี่ตอนนั้นนักสีจะเล่นในดูนะคุณเป็นเจ้าใกล้เนาะ
เออ
นะ
เออ
โมคันโมตันอะไร
ก็บ่า
ก็ย
เออตัวบา
ตั้งใครมันตัดผมเหรอ อืม ไปไปทุกคนบ้าน
อะไรคุณที่ยาคิดนี่
มันจะมาบ้านเลย โมโมเนี่ย โม
มาม่า
อ่าโมโม
มาม่าไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไอ้ยา
บ้าแหละ นั่นมันจะเลยไม่ไปที่แค่นั้นเลยพ่อไม่ที่แค่ไปแล้ว
โอ้แล้วเจ้าบุญยาที่ไหนไอ้ยาเนี่ย
เออเดี๋ยวผมก็ให้เลยคู่นี้ไม่ที่แค่ยังไงเลย
นั่นแหละแพ้จะชื่อเชียร์กันเนี่ยน้อยนะตื้ออ้วนเลยคิดนะตื้อนี่น้อยอ่ะ น้อยอ่ะตื้อน้อยอ่ะเบ้อเลยทุยละถอย โอ้ยมาตั้มมา ปุยอาหุตาย อะไรนะ
มันได้เราได้คู่นี่
หืม
เดี๋ยวตา อย่าพูดไม่ได้ชอบเสียพูดอ่ะในโดนไฟด้วยนี่บล็อกนี่ก้อนเลยเลย
อืม บ้านน้ำมีวะ
อย่าพูดมันอะไรแค่เสียละบาด
บ้านน้ำมีวะ
มา มาสักเกลี
อย่าติญาล่ะ ตาโอตาเนี่ยอย่าติญาลัทธาเลยมั้ง ตาเบลอเลยนะก่อน
มา
เออไม่น่า บ้าแหละ
กว่าเลยกว่าเลยนักเตะมั้ง
อย่ามาสักเก
กว่าเลยนักเตะ บ้านเลย
มองก็ไปคิดอะไรที่
นักเตะเมีย
มา
บ้าแหละ
นักเตะเมียตาโอตาโอเลยเมียวันไหนอย่าติญาไป
ปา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 
บ้าแหละ ผมมันน่ะน้องเราพักหลับได้เลย
เออ
เออตัน ภาษาเคลีเดี๋ยวเคลาเซว่ามั้งปะปาด้วยกันนี่ โอ้เบลลี่เดี๋ยว เดี๋ยวตาจะบ้าตาเต้ที่จะพูดนะเต้เสียพอนบลอเด้ออย่าบลอเว้ย อย่าตากีว่าอย่านะเก
แต่กลัวกันเลยอ่ะ อย่าให้จะเลยชอบเจอมือให้นายจะเลยได้ใครเนี่ยมันไม่น่าตั้งคนที่ไม่มีอ่ะอันเตว่าตาเลยอ่ะดิ
เดี๋ยวอีเซ่นี่ผมพอวิ่ลีไม่ผมไม่ทัศเสียพอเย่เดี๋ยวทัศเสียพอเย่บ่
น่ะ น่ะปอแล้วว่าน่ะกลัวเนี่ยน่ะพอไอ้ดอกที่น่ะแม่มันแต่ไอ้ดอกให้เดินน่ะพอที่น่ะแม่ว่าจะแม่หรอวะ
จะจุมโมเดียจะจุมโมเดีย มายามันมายา มายาดิเออไปเลยครับผมอย่าผมมันมันเล่นเล่นมาดิมันมาดิ แน่ละตีอ่ะผมมันเนี่ย
ปาเก
หืม ผมไม่ได้กิน
ตัวนี้ก็กิน
เอ้กะลียา အဝရတရတဲ့ဟကေဟဒစေဘယမ
มันอะไรเนี่ย
ခ ခိုင်မမလာပလာ
เต็มนั่นแหละตะมันนั่นแหละ
ခခိုင်မမလာပလာ
เอ๊โมโมลูวิเวโมมาตามา ผมน่ะ พี่เต็มนั่นแหละนะป้าเต็มนั่นแหละมันเกิดเตตระมันนั่นแหละกันน่าจะปีเลย
အော်ရတဲ့နာနမတမစေပြေအာ
สุขน่าจะไปไปนี่นะเต้เนี่ย
နမတမနေစေပြေရတာနာ
เออ เจ๊เจ๊จียา
ဒါ
อย่าพูดว่าขอค่ะ ไม่เปิดไฟ พูดเด้อ
ဖမနာ
พูดเด้อ ไอ้นมัวผมน่ะมัวมวย
အာအဝရယဟကေယကေဝေဘူးလာဝတာရခနေရမျိုးမျိုးယလေမတမလဖုဖာနေမလနွန်ထဘူလီလေကေလပဖောဝလာဖုပိုင်ရဟကေယလေမတမလလုံငานไปเป็นล่ามไปเป็นช่าง เวลาเด้อဟကေတဝခွာပါရမျိုးမျိုးအဲရကွာဝကြုံမေဘမ်တလဲ လေလာယတူရဝေဟီ ယတူရဝေဟီလာယတူရမီမီမီတာอย่างน้อยก็ยังมีแม่อุดหนุนฝรั่งไง
ผมน่ะนนพอได้พันเลยลี
เออ
นเดละจีเบอร์ผมน่ะเฮเตเฮเตเดมโมเยนเดละจีเบอร์
เจลลีเดเจเจอ
เดโมโมโมเซนนี่เดละตลาโกตลาโกมอเดเดสมาเซพนี่ที่ผมน่ะเฮทเตเดโมโมตบลตบลเย
<laughs>
นะหัว บ่บ่ปาเดนี่จีนะผมน่ะเฮทอเตเดโมโมยินะ
อาจจะไม่ว่า
โมโมเซนะจีปุยนะ
จะกับบ้านจะกับบ้าน
เตพูจีปุยนะผมน่ะ
<coughs> จะกับบ้านมาอีเมลเนี่ยจะกับบ้านมา
ม
นะหัว
มาโซเลซาจะพลาเด
นะนะโฟนเนี่ย
กิบ
นะโฟนเนี่ยทุกอย่างสภาพเดิม ทุกอย่างสภาพเดิม อะไรลอกก็ไม่ได้ละ ดีต่อดีต่อแล้วนะโฟนแล้วนะไหวละอะไรลอกก็ไม่ได้ แต่ไม่นะพัวกับบ้านด้วยละแต่ไม่อยู่ใต้อุตสาหอะไรหรอเหมือนเดิมทุกอย่าง
เอ็มาปะบม
ดูต้องก็ผมน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เราก็ ไว้ได้เราผ่านได้เดี๋ยวเราผ่านได้ช่วยกันดูแลไง
เออน่ะเออจะจะน่ะแต่เราพูดเราพาเราพาแต่เราพาเราพาช่วยเต้นเต้นหรอ
เราก็นะเธอพาแล้วนะบลิกดีบลิกได้เดี๋ยวจะมา
เออน่ะ
ว่าเล่นตาอุตสา
เดี๋ยวที่มีอะไรบ้างเราไปต้องไป มาคุยกันแล้วปะ ตีไม่ละ
นักว่าวันเฟซบุ๊กพลาดเพลเพลนะฮะคือเกลวันนักว่าทีว่า นะทูเฟสทูเฟสเนี่ยมันจะมีส่วนมากจะมีทูเฟส นะ แล้วแต่แล้วแต่กัลยา เธอจะเอาคนใหม่ก็ได้เราไม่ว่า แต่โอ้ยในเลยบล็อกแล้วเฟียมันแน่เกลอรอเดี๋ยวพี่ เอาไว้ได้นะ เอาไว้พี่กัลยาให้ดูแลเตได้แล้วละพูเออเลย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 เท่าร้อนนะบล็อกแล้วอย่าเฟียเอาอย่างงงเลยแล้วดีหน้าที่ เอาไว้ได้นี่เวโม เอาไว้ได้เฟียไว้เลย
เออผมนี่แหละนะเคยทำมาก็บ้าทำมาดิ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ผมน่ะ
บ๊ายบายดิ
เออผม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พาดูนะผมน่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย